One, two, three, come on!
หนึ่งในนั้นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างเผ็ดร้อนคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณชูวิทย์โพสต์ใน Facebook บอกอย่างนี้เลย ปฏิรูปตำรวจ7ปีสิ่งที่ได้มาคือถุงคลุมหัวฆ่า แล้วก็ไล่เรียงไปข้อๆนะฮะเป็นข้อๆไปแบบนี้ท่านผู้ชมบอกไม่เจตนาฆ่าต้องการขยายผลเรื่องยาเสพติดเพื่อประชาชนแต่ชาวบ้านเดินดินเห็นแล้วเสียวสันหลัง หากเผลอไปเอาคนบริสุทธิ์มารีดจะตายฟรีอย่างทรมาน ไม่สงสัยเลยว่าทำไมตำรวจยิ่งจับยาเสพติดและมันยิ่งเยอะยิ่งแยะ ที่บอกทำเป็นครั้งแรกเนี่ย พูดเหมือนโจรสารภาพเป๊ะ เพิ่งทำครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นก็ครั้งที่ถูกจับนั่นแหละ ลูกน้องห้ามละลงมือคนเดียวคุณชูวิทย์คอมเมนต์อย่างนี้นะโอ้โหพูดอย่างเท่แต่การกระทำคนละอย่างร่วมด้วยช่วยกันแท้ๆนายรัดคอลูกน้องจับมือกดไม่ให้ดิ้น เป็นเคสใหญ่เลยลงไปหาข้อมูลด้วยตัวเองคุณชูวิทย์ก็บอกอ๋อทำแบบนี้นี่เองถึงจับได้มากเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเคสใหญ่มันต้องทำกันอย่างนี้เนี่ยนะฮะคือโอ้โหไล่ทุกประโยคอะที่ผู้กำกับโจ้บอกไว้อะ ทีนี้ที่บอกว่าผู้ต้องหาไม่ยอมบอกความจริงคลุมถุงเพราะไม่อยากให้เห็นหน้า คุณชูวิทย์บอกว่านั่นแน่รู้จักเลี่ยงเบี่ยงเบนข้อหาเจตนาฆ่า
ค่ะ
อ้างว่าไม่ต้องการให้เห็นหน้าใช้ถุงคลุมตั้ง6ชั้นรัดคอไม่ปล่อยช่างโหดเหลือบรรยายไหนบอกทำครั้งแรกท่าทางดูทะมัดทะแมงคล่องแคล่วเชี่ยวชาญซะเหลือเกิน ที่บอกเรื่องเงินไม่มีแน่นอนไม่เคยทุจริตสาบานกับพระที่ห้อยคอเนี่ยคุณชูวิทย์บอกโท ผู้ต้องหาตายทุรนทุรายกลางโรงพักไปแล้วจะไปแย้งยังไง ไม่ได้พูดเรื่องเงินแต่ถามหายาก็ถ้าไม่มียาแล้วจะไปรีดเงินอะไรได้
อืม
ที่ผู้กำกับโจ้บอกว่าหลังผู้ต้องหาเสียชีวิตเลยตกใจคิดว่าจะแจ้งพ่อก่อนใช่ไหมแล้วเดี๋ยวมาหารือกันเนี่ย คุณชูวิทย์ก็ถามเลยแบบนี้เขาเรียกว่าตกใจเหรอวางแผนดิบดีแจ้งความเท็จว่าไปเสพยาเกินขนาดบนโรงพักนี่ขนาดตกใจนะครับสุดยอดจริงๆ ถอดกล้องวงจรปิดเพราะช็อกอันนี้ไม่ใช่แล้วครับคุณชูวิทย์บอกอย่างนี้เรียกว่าเป็นงานเลยล่ะทำลายหลักฐานก่อนแต่ผิดคิวไปหน่อยเพราะมีตำรวจกู้เซิร์ฟเวอร์เอามาแฉสงสัยคงจะแค้นผู้กำกับโจ้มาก
อืม
และที่บอกตั้งใจทำงานแต่พลั้งมือไปหน่อยเนี่ย
ค่ะ
คุณชูวิทย์บอกดูท่าแบบนี้ตั้งใจรัดคอมากกว่าประชาชนเห็นแล้วจ้าว่าตั้งใจทำงานจริงจังมากๆแล้วสุดท้ายตอนที่ถูกคุมตัวไปที่นครสวรรค์น่ะแล้วนักข่าวถามว่าผู้กำกับโจ้อยากจะพูดอะไรกับคนที่ปล่อยคลิปแล้วบอกว่าอโหสิกรรมให้คนปล่อยคลิปอ่ะ มันก็ต้องแสดงแล้วใช่ไหมฮะว่าผู้กำกับโจ้รู้ว่าใครปล่อยคุณชูวิทย์บอกว่าแปลกแทนที่จะอโหสิกรรมคนตายครอบครัวดันบอกอโหสิกรรมคนปล่อยคลิป มันมีอะไรขัดกันอยู่ไหม
อืม
เนี่ยนะฮะแล้ว ล่าสุดสดๆร้อนๆผู้กำกับโจ้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาคุณชูวิทย์บอกขนาดมีคลิปให้เห็นจะๆคาตายังปฏิเสธไว้ก่อนรอให้เรื่องเงียบจากดำอาจจะพอแก้เป็นเทาๆเป็นถึงนายตำรวจระดับผู้กำกับกระทำการเจตนาฆ่าโดยทารุณโหดร้ายบนพื้นที่สถานีตำรวจและร่วมกันกับพวกตำรวจด้วยกันอีกเนี่ยแทนที่จะห้ามปรามกลับลงมือร่วมกันอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมือง
ค่ะ
ใช้เวลาปฏิรูปตำรวจมา7 ปีได้ถุงคลุมหัวฆ่าเลือดเย็นเป็นคำตอบ และบอกอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมคุณชูวิทย์บอกถ้าเหตุการณ์เดียวกันเนี้ยสมมติแบบนี้เป๊ะๆเลยเนี่ยนะไปเกิดที่อเมริกา สมมุติเป็นคนผิวสีขายาแล้วตำรวจจับรีดเอาถุงคลุมหัวจนตายเนี่ยป่านนี้ คนออกมาประท้วง อย่างผมบอกนะอย่างกรณีเหมือนจอร์จฟลอยด์แล้วอ่ะ เกิดจลาจลเผาบ้านเผาเมืองกันไปแล้วอ่ะเนี่ยนะฮะเมื่อตำรวจตั้งตัวเป็นศาลเตี้ยไม่ใช้กฎหมายคุณชูวิทย์บอกอุตส่าห์ปฏิรูปตำรวจมาได้7 ปีแต่ได้ถุงคลุมหัวมาแทนเนี่ย ผลลัพธ์คงทราบแล้วล่ะว่าปฏิรูปตำรวจได้ผลหรือเปล่าได้ผลแค่ไหน ทรมานให้ยอมรับตายไปก็ยัดเยียดว่าเสพยาตายเองปฏิรูปกันแบบนี้ สู้กันยันฎีกาคงโทษถึงประหารหากลดเหลือตลอดชีวิตก็ใช้ชีวิตในคุกยาวๆไปพร้อมกันทั้งลูกพี่ลูกน้อง ถึงมีอภัยโทษก็ติดท้ายมาตราเป็นเจ้าหน้าที่รัฐและเป็นความผิดต่อชีวิตลดได้น้อยอยู่ยาวนี่นะฮะคุณชูวิทย์ก็เลยทิ้งท้ายบอกหากคลิปไม่หลุดนี่นะ
อืม
คงไม่ได้เห็นภาพประวัติศาสตร์ตบหน้าตำรวจไทยที่ชัดที่สุดหาไม่ได้อีกแล้วใครปล่อยคลิปออกมาต้องให้ผู้ใหญ่ไปขอบคุณจริงๆ
โอ้โห ดุเดือดนะแล้วเวลามีประเด็นเกี่ยวกับตำรวจคุณชูวิทย์ออกมาคนแรกๆตลอด
แน่นอนฮะ